สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำเป็นแบบแรนดอมนะคะ ข้อความข่าวสารนี้มีขึ้นเพื่อคุณสำหรับผู้ที่บังเอิญพบคลิปนี้หรือผู้ที่ได้มาชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้หมอแจนจะเปิดไพ่ไว้แล้วนะคะอธิษฐานจิตนะคะจากจักรวาลนะคะ จิตวิญญาณของเขาและคุณทำให้ได้มาพบรักกันนะคะ ความรู้สึกนะคะไพ่ที่เล่านี้อาจจะเป็นตัวตนของคุณที่มาชมคลิปนี้ก็ได้ เรื่องเล่าอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นจิตวิญญาณของเขาที่เคยพบเจอมาก็ได้ เพราะพลังงานไพ่แบบแรนดอมพลังงานสามารถสลับกันได้นะคะ เขาบอกว่านะคะไพ่ใบแรกนะ ในความรักนะคะ ในความรู้สึกนะคะ ที่เคยเจอมานะคะ มันมีความเครียดนะคะ ความหวาดกลัว ความหวาดวิตกกังวลนะคะ จากการที่เราเคยโดนทำร้ายจากความรักความสัมพันธ์กับบางสิ่งบางอย่างที่เรายังหวาดกลัวและหวาดระแวงอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ อาจจะเป็นทั้งคุณและเขาก็ได้เช่นกัน บางสิ่งบางอย่างที่เคยผ่านมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงความรักที่เป็นตัวเลือกทางเลือกไม่ได้รับการถูกเลือกนะคะ รู้สึกเหมือนว่าความรักนี้มันอยู่ในห้วงฝันจินตนาการความสัมพันธ์ไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ รอคู่แท้รักแท้นะคะ รู้สึกเหมือนว่ามีใครบางคนที่กำลังรอคอยคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้ อาจจะเป็นความรู้สึกของตัวคุณเองก็ได้ ว่ามีใครบางคนที่ฉันฝันถึงกำลังรอคอยฉันอยู่นะคะ ฉันอยากจะพบเจอเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เมื่อคุณกับเขาพบเจอนะคะ จะมีความรู้สึกว่านะคะ มันมีพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่จะก่อตัวหรือก่อเกิดขึ้นนะคะ สร้างความมั่นคงความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนการเติมเต็มนะคะ เขาเรียกว่าความรักความรู้สึกนะคะ ทรัพย์สินเงินทองชีวิตและจิตวิญญาณนะคะ มันจะเติมเต็มนะ ตอนนี้สถานการณ์นี้มันเหมือน คุณกำลังพบเจอนะคะ พบเจอกับเขาหรือเธอคนนี้แล้วก็ได้นะคะ หลังจากผ่านสิ่งที่ไม่ดีมานะคะ แต่ณสถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่เป็นไปตามอารมณ์หรือความรู้สึกของคุณก็ได้ คือมันอาจจะชะลอ มันอาจจะช้า มันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการนะคะ ด้วยอะไรนะคะ ด้วยความเครียดวิตกกังวลในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นจริงไหม ใครบางคนนะคะ อาจจะผ่านความเหน็บหนาว ความเจ็บปวดนะคะ ความยากจนข้นแค้น หรือไม่ได้รับการบริการความรักความสัมพันธ์ที่ดีมา ณ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะอยู่ได้คนเดียวนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ ที่ กลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่ง ผ่านความรักที่เจ็บปวดที่ยาวนานมานะคะ นะณตอนนี้มันมีสถานการณ์ว่าความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังจะเจอเขาอาจจะเคยเลิกกับใครบางคนมาอาจจะเคยเจ็บปวดเสียใจความรักความผิดหวัง เวลาที่เรามาคุยนะคะมาติดต่อสื่อสารหรือมาเชื่อมโยงกันตรงนี้นะคะมันจะเป็นพลังงานที่อาจจะไปช้านิดนึงนะคะเพื่ออะไรนะคะเพราะว่าความรักความเจ็บปวดที่คุณและเขาเคยผ่านพบมาอาจจะเคยเลิกกับคนเก่าเลิกกับใครบางคนสถานการณ์นี้มันอาจจะเป็นความรักจากอดีตชาติคนในอดีตชาติที่เราเคยมาพบเจอกันอาจจะมีการต่างศาสนาภาษาวัฒนธรรมต่างวัยได้ด้วยนะคะเป็นความรักจากอดีตชาติความรักอันนี้มันไม่ได้เป็นไปอย่างแบบง่ายๆนะคะมันจะต้องผ่านบทเรียน เขาเรียกว่าความหนักเหนื่อยหรือความอดทนหรือความรอคอยมันจะเป็นไปอย่างช้าๆนะคะเมื่อคุณกับเขาเจอกันบางครั้งรู้สึกเหมือนว่าทำไมสถานการณ์นี้มันช้าเหลือเกินมันไม่เป็นไปอย่างใจนะคะเขาบอกว่าตรงนี้ไม่ต้องใจร้อนนะคะ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันไปนะคะเขาบอกว่าจิตวิญญาณเขาและคุณจะคอยช่วยเหลือนะคะนำพาไปสิ่งที่ดีเป็นคนที่ศีลเสมอกันที่จะพบเจอ มีพลังงานที่ให้ขึ้นมานะคะเป็นความรักจากอดีตชาตินะ The Hierophant นะคะน่าจะเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจิตจักรวาลของคุณที่ดีงามที่เคยไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมมาในระยะหนึ่งแล้วทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีสิ่งนะคะเขาเรียกว่าอะไรจิตวิญญาณภายในที่เป็นคนดีของกันและกันที่ทำให้มาเขาเรียกว่าอะไรมาเติมเต็มมาเยียวยาใจนะคะมาเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยขาดหายไปที่มันเคยรู้สึกหนักเหนื่อยเคยรู้สึกไม่ได้รับการบริการเคยรู้สึกเหมือนว่ามีความหวาดกลัวความรักความสัมพันธ์ที่เคยเหมือนว่ามีแต่คนมาเอาเปรียบเรา ในด้านทรัพย์สินเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้นะคะหมายถึงว่าเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะหรือจิตวิญญาณเดิมแท้ของคุณและเขาเนี่ยเป็นจิตวิญญาณที่นะจะคอยช่วยเหลือ อบอุ้มจิตใจดูแลซึ่งกันและกันพลังงานที่แรงที่สุดนะจิตวิญญาณเขาและคุณทำให้ได้มาพบรักกันนะเขาบอกว่าต่างชาติศาสนาคนนี้เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้สอนหนังสือหรือสอนศาสนาต่างศาสนาก็ได้เช่นกันนะคะเป็นความรักที่ต่างวัยได้ด้วยนะคะ มันเหมือนมีความรู้สึกว่าเป็นคนที่มาคอยช่วยเหลือเราอ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคนที่มาคอยช่วยเหลือเราแล้วก็ถึงจะก่อเกิดเป็นความรักเป็นความรู้สึกนะคะมันเหมือนว่าเราอาจจะมีความเจ็บปวดใจนะคะหรือเขาอาจจะมีความเจ็บปวดใจและเขากับเรานะคะได้มาพูดคุยติดต่อสื่อสารบางสิ่งบางอย่างทำให้ก่อเกิดความรักก็ได้อันนี้คือความรักทางจิตวิญญาณคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือหรือเยียวยาคนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติศาสนาได้นะ นะคะแต่มันมี energy ของราศีพฤษภคือคนที่ดีมีคุณธรรมหรือมีศีลธรรม พลังงานตรงนี้อาจจะหมายถึงตัวตนของคุณก็ได้นะคะ ที่เคยผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาแล้วนะ ตอนนี้ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้ว เพราะความสัมพันธ์มันดูแบบ เวลาที่คุณมีความรักอ่ะ มันทำให้คุณต้องแบกรับภาระเหนื่อยนะคะ ในชีวิต ในการที่อยู่กับใครในอดีตมานะคะแต่คนคนนี้นะคะจะเข้ามาเพื่อเยียวยาจิตวิญญาณของคุณและตัวของเขาด้วย ให้ลดจากความหวาดกลัว ความหวาดระแวง ให้มีความมั่นคง ความเชื่อมโยง ความสุขนะคะ ความสุขในอดีตนะ หรือในอดีตชาติที่เราเคยรักกันเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้มาพบเจอกัน อันนี้สามารถเป็นได้ทุกราศีนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่เหมือนว่าเชื่อมั่นในความดี เชื่อมั่นในความรัก นะคะ มีความศรัทธา มีความเชื่อมั่น ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้จิตวิญญาณเขาและคุณทำให้ได้มาพบรักกันนะคะ อาจจะเป็นความรักที่จะบอกว่าไม่ได้ยึดติดเกี่ยวกับเรื่องเซ็กก็ได้นะคะ ที่คุณรู้จักกันตอนแรกๆนะคะ เป็นจิตวิญญาณที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน เป็นการแชร์ลิง เป็นการเคลียร์ energy ที่มันไม่ดีอ่ะ ที่คนมาหาผลประโยชน์ ที่ความเครียดหรือความวิตกกังวล ที่คุณรู้สึกหนักเหนื่อยกับความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา ทำไมมันถึงยากเหลือเกิน คนนี้ก็เหมือนจะมาปลอบโยนจิตใจ หรือตัวคุณก็อาจจะไปปลอบโยนจิตใจตัวเขาก็ได้เช่นกัน มันเหมือนความรักในอดีตชาติที่จะได้กลับมาพบเจอกันนะคะ เป็นพลังงาน energy คล้ายๆจะประมาณนี้นะ อันนี้หมอเปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวนะคะ ก็ขอให้มีความสุขสำหรับผู้ที่ได้พบคลิปนี้ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะคะ เอาราคาขอให้มีความสุขมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปนี้เอาไว้สั้นๆเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ